อืม
ทั้งหวานทั้งเผ็ด
ข้าวติดมืออยู่ สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับผมคือเก่าครับช่องจ่าเก๋อีสานChannel ครับ มื้อนี้ มาพี่น้อง ได้ตำแตง
ตำบักแตงก็เอียง
ทอดเอ่อเอ้ยทอดปลาไข่ กากหมู
นี่นี่ปลาไข่
และไข่ต้ม
โอ้ตำบักแตงแต่แซ่บ
ตำแตงยั่วๆป่ะ ยกพี่น้อง มีแต่เครื่อง มันบ่แม่นตำแตง มีแต่เครื่อง
ไม่ใช่ปะ อันนั้นนั่นไง เด้
อืม เอาพี่น้องก่อนที่ ลงมือก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้มีให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับเพื่อเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่ามีโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้องสาธุ มาพี่น้องมาลงมือเด้อบัด กินข้าวจักหน่อยพี่น้องมื้อ
ฮ้อน ฮ้อนแบบ โอ้
ฮ้อนเอา
เป็นตาหน่าย สด เห็นไหม ใช่ปะ
ปลาไข่พี่น้อง ชื่ออีหลีมันคือปลาหยังบ่รู้
กูอยากทั้งกู อืมมึงไข่นี่เด้อ ไข่แดงเดียว
นี่แหละของแซ่บ
นะ
ไข่อิหยังไข่ออเซนติ
ออนเซ็น
ออนเซ็น
ออนบ่สด อืม ไข่แบบไข่แบบสุกดีแห้งเลย
สุกพอดี
อืม
อืมเป็นเจ็ดดิ
ที่เขาก็ ตำบักแตงเอาด้วยไข่ต้มนี่เข้ากันครับ
อืม เอา
ฮะ
อืมเอาเอาเอามาเอาจังหวะ เอาหน้าปก
อะไร ไข่ยัง
นั่นแหละ อืม
ต้นหอมต้นเผ็ด
เอาติดมือเนาะ กินได้เบิดเลยพี่น้องทั้งหัวทั้งหาง ถ้าไปกินของมาหลายมื้อเลย
แต่ต้มไข่พอดีฮะ มันบ่สุกคักอะ ไม่คือมึง
อืมอันนี้เหลืองๆพอ
ตัวยังเงาคือปลารสเนี่ย
เริ่มขึ้นตอนแรก ลืมเอาแซงขึ้นตอนแรก
ไข่เยี่ยม
ไข่ยางตุ่มเนาะ
ตัวยังเงาคือปลารสเนาะ ก็บ่แม่น
ไข่หน่อยเดี๋ยว มันไข่หน่อย
เนี่ยไข่เนี่ย เนี่ยปลา
อืมอืม
มันโตทำนี่ให้มันไข่ทำไดล่ะ
อืม
ขับหมูถืองามสมัครแจงเลย กรอบคือเก่าอยู่
กรอบดีอะ
อืม
กรอบดีอะ
อืม บักพริกร้อยเต็มจานเลย
อืมเอาบุคคลมีไข่ ไข่มันหน่อย
แต่ปลาตัวซ้ำเนี่ยที่ว่าไข่หลายเลย มันก็เต็มท้องมันเลยดิเนี่ย เบิ่งเนื้อปลามันบางๆตัวปลามันบางๆ ยำเป็นไข่นะ โอ้ย หวาน ข้างหลังเผ็ด
เกลือเครือผิวเนียนพี่น้อง
พออยู่ ใช่ อืม มันแค่อะไรมันบ่กรอบ ฮะ
อืม
มันถึงน้ำหมักแตงหลายมันสิแบบ มันสิเหนียว เขาตัดหัวมันถิ่มบ่
บ่ มีหัวดิ
มันก็
นี่ลองมาเบิ่งดิ หัวเบิ่งหัวเบิ่งตัว
เจ้า ความเผ็ดกำลังแบบ
อืม ไข่ กำลังแซ่บเลย
เขาเอิ้นว่ายำบักตูมบ่
น้ำหมักตุ่ม
ค่ะ เอาใส่เบิ่งดู นี่ขนมเส้น แซ่บเลยแซ่บกับน้ำตำบักหุ่ง
มีว่าเกาะแคบหมู
ประมาณนี้ <laughs> เก็บมาสอนดีตากัน เอาไปสดเอาไปสด เอา
หมอลงไปใส่น้ำตรงนั้นยังแซ่บ
ไปยัง
เอาตอนมันน่ะ
แค่หมูบ่ มันค่อยนัว สดน้ำมันเลย มันตำเบิดก็อยู่พอดี ตามสิโคตร ตำเบิดก็อยู่พอดี พอดีกับกับมันเบิด อืมน้ำนี้
ทำเนี่ยอหย่างก็เขาเอิ้นอะไร
กำลังแซ่บเลย
ซีซีกษัตริย์เด้ตำแตงแคบหมู ปลาไข่ไข่
เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ ไงกระแตกโอ้ ใส่ละน้ำ ก่อนกินน้ำรองคอ
แล้วแต่ตอนหมูพริกแข็งๆพี่น้อง ใส่ตอนพริกก็บ่ไหว
แซ่บอยู่เดะอันนี้ ปลาไข่
เอาเผ็ดตัวละ อันสดบางอย่างนี่ปลาอันนี้ไข่
รวมกันแล้วเป็น
ปลาไข่
ปลามันไข่อยู่แล้ว โอ้ยไข่เหลืองน่ะ
พอดีแซ่บแล้ว
แหละสดตักตำบักแตงใส่นี่เขาเนี่ยครับ กับไข่เหลืองอ่ะ
อืม
ตำบักแตงกับต้มไข่แบบ ชุดเท่านั้น ทำยังไง แซ่บ
คักอยู่พี่น้อง พอดีแซ่บบ่เผ็ดปานใด เผ็ดเผ็ดแซ่บทำอยู่บ่ได้เผ็ดหลาย
อืมบ่ได้เผ็ดจนแบบอันนี้
เผ็ดหลายก็ทรมานกินยาก มันเลยมันเลยกลายเป็นบ่แซ่บครับเผ็ดหลาย โอ้ ร้อนร้อน ยามใดฝนสิตกจักเที่ย ตำแตงต้มไข่ มันต้องตำบักถั่ว ทอดปลาทู แนวมันเข้ากัน
ตำบักหุ่งดีกัน ตำบักถั่วกับปลาทูตำบักแตงกินกับไข่ต้ม ตำบักหุ่งอะกินกับหยัง
ตำบักหุ่งกับไก่ทอด
บ่
โอ้แม่นเข้าท่าพี่น้อง เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีแรงเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ